ครับ
อ่ามาเรื่องราวของหนังสือกันบ้างนะคะ Musketeer ค่ะเขาเปิดตัว Pocket Book นะคะของศิลปินกลุ่มเขากันค่ะ คลอดแล้วนะคะ Pocket Book เล่มแรกในชีวิตของศิลปินกลุ่มอย่าง Musketeer ซึ่งเล่มนี้ค่ะเหล่าสมาชิกยืนยันนะคะว่าครบทุกรสชาติทุกเรื่องราวทั้งดีและก็ร้ายนะคะแง่คิดในการต่อสู้กับอุปสรรคคติในการใช้ชีวิตเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตตั้งแต่เป็นวงเด็กมหาลัยนะคะจนได้มีผลงานของตัวเองรวมถึงวิธีคิดและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานจนเกิดเป็นบทเพลงรวมถึงทุกอุปสรรคที่ทำให้วงเข้มแข็งขึ้นค่ะ
พวกเขาทั้งสี่คนอยู่กับวงมัสเคเทียร์
ครับ โอ้เรื่องราวทั้งหมดมันมาจากมาจากพวกเราทั้งนั้นเลยครับคือมันก็คือ story ที่เกิดจากชีวิตจริงของพวกเราเองทั้งประสบการณ์ตั้งแต่ตอนยังเป็น นักเรียนนักศึกษาอยู่รวมถึงตอนที่เราเริ่มต้นรวมวงดนตรีแล้วก็จนกระทั่งมีอัลบั้มเป็นของตัวเองมันเรื่องราวมันมันหลากหลายเพราะว่าจริงๆพวกเราแต่ละคนก็ไม่ได้เรียนมาด้านดนตรีครับ บางคนก็เรียนรัฐศาสตร์บางคนเรียนนิติศาสตร์ซึ่งบางทีงานที่เราทำมันค่อนข้าง contrast กับสิ่งที่เราจบมาเนื้อหาก็ต้องคือเราเราก็เล่าเนื้อหาทั้งหมดนะครับว่าชีวิตเรามันมันเป็นยังไงบ้างซึ่งทางทีมงานเขาก็จะกำหนดแล้วว่าเอ้ยเรื่องไหนที่มันน่าสนใจแล้วก็หยิบจับมาไว้ในหนังสืออะไรเงี้ยเป็นหนังสือที่ขนาดผมเองอ่านผมยังน้ำตาน้ำตาคลอเลยแบบเฮ้ยเรื่องราวของพวกเรามัน สู้ชีวิตขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยครับคิดว่าเออเขียนออกมาได้ดีมากๆ
หนังสือเล่มนี้เหมือนทำให้ผมได้เหมือนแบบ รู้ สิ่งที่ผ่านมาของตัวเองด้วยบางทีเรา ทำดนตรีมาเป็นวงดนตรีมาผ่านมาหลายปีเราอาจจะลืมเรื่องที่ผ่านมาการทำหนังสือเล่มนี้ทำให้เราได้นึกย้อนกลับไปว่าเออเราผ่านอะไรมาบ้างทำให้เราได้เห็นคุณค่าของจุดที่เรายืนอยู่มากขึ้น แล้วก็บางเรื่องเรานึกย้อนกลับไป แล้วก็นึกกลับมาวันนี้รู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กมากปัญหาที่เราเจอในวันนี้ ถ้าเทียบกับสิ่งที่เราเจอเคยเจอเมื่อก่อนเส้นทางที่เราผ่านมาขวากหนามที่เราผ่านมาเนี่ย ปัญหาบางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กมากก็หวังว่าหนังสือเล่มนี้นะฮะจะจะทำเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนเป็นให้กำลังใจ กับใครหลายๆคนที่กำลังเจออุปสรรคอยู่เพราะว่าเราเองก็ ไม่ได้ทางไม่ได้โดยด้วยกลีบกุหลาบอยู่แล้วนะฮะก็ผ่านขวากหนามผ่านอะไรมาพอสมควรยังไงก็ ฝากเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่าคนที่สนใจนะฮะอยากจะรู้จักกับ Musketeer มากขึ้นก็หนังสือเล่มนี้ก็มีไว้ครบครับ
สำหรับแฟนๆนะครับก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันได้นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับบูธมาสเปซนะครับในโซน Plenary Hall จี ศูนย์ สาม ครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็อุดหนุนกันได้นะครับถึงวันที่ หก เมษายนนี้ครับ อืม
ไปติดตามซื้อหากันมาได้นะคะตัวหนังสือก็พิมพ์สีสีสวยงามแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวของศิลปินกลุ่มนี้
อืม ใช่แล้วนะครับอ่ะช่วงหน้าครับเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกับ Seoul Inside กันครับจะเป็นเรื่องราวของประธานค่ายอย่าง เจ วาย พี Entertainment ครับในครั้งนี้เขาก็ได้มีการออกซิงเกิลของตัวเองออกมาใหม่ครับ